จักระที่ 3 Solar Plexus Chakra Solar ที่แปลว่าพลังงานแสงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นสีของจักระนี้เนี่ยจะแทนด้วยสีเหลืองค่ะ บริเวณของจักระนี้นะคะ จะอยู่บริเวณเหนือสะดือขึ้นมาค่ะ บริเวณกระเพาะอาหาร บริเวณลิ้นปี่ ทีนี้อยากให้ทุกคนลองนึกภาพโรงอาหารที่มีแม่ครัว จุดไฟตั้งกระทะทำอาหาร เราเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ของการที่กองทัพต้องเดินด้วยท้องเวลาที่เรากินข้าว เรากินสิ่งที่เราชอบ เรารู้สึกถึงพลังงานที่มันเกิดขึ้น เขาเรียกได้ว่าจักระนี้เนี่ยจะเป็นจักระของพลังงานในตัวเองค่ะ พลังงานที่เป็นเชื้อเพลิงจริงๆในการขับเคลื่อนชีวิตของเราในการลงมือทำอะไรบางอย่าง เมื่อไหร่ที่เราลงมือทำ เมื่อไหร่ที่เรามี power เป็นของตัวเองแล้ว เราจะรู้สึกมั่นใจในตัวเอง เราจะรู้สึกว่าเราสามารถควบคุมชีวิตของเราเองได้ เราสามารถดำเนินชีวิตรับผิดชอบชีวิตของตัวเองได้ค่ะ ถ้าเปรียบเทียบชีวิตคนก็จะเป็นประมาณม.ปลายจนถึงมหาลัย ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกมีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้น มากกว่าช่วงเวลาม.ต้นละที่เรามีความคิดที่ไปตามเพื่อนมากกว่าที่จะมีความคิดเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นช่วงเวลาม.ปลายเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง เราจะต้องไปทางไหน เราชอบแบบไหน ในขณะที่เพื่อนกลุ่มเดียวกันอาจจะมีความชอบ หรือว่าอาจจะมีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน เรียกได้ว่าเป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ในขณะเดียวกันเราก็มีความเป็น individual เรามีความแตกต่าง เรามีความคิดเป็นของตัวเอง มีความมั่นใจ มีการแสดงออกทางความคิดที่มาจากความคิดของตัวเองมากขึ้นยกตัวอย่างอย่างเช่นเวลาที่เราคุยกับพ่อแม่นะช่วงเวลาที่เรายังเด็กเนี่ยเราก็จะเชื่อฟังเขา แต่ช่วงเวลาหนึ่งประมาณ 19-20 ปีเนี่ยเราก็จะมีความคิดเป็นของตัวเอง เราก็เริ่มที่จะกล้าที่จะโต้ตอบกับพ่อแม่ได้ในแบบที่มาจากความคิดของตัวเองเนาะ ทีนี้ถ้าหากจักระนี้นะคะได้รับพลังงานน้อยเกินไป คุณก็จะรู้สึกถึงคุณไม่มีอำนาจค่ะ คุณไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าลงมือทำ กลัวล้มเหลว เพราะว่าอำนาจไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณเนาะ คุณไม่กล้าเคลมอำนาจนั้นกลับมาที่ตัวคุณ คุณรู้สึกว่าเป็นเหยื่อของคนที่มีอำนาจ คุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้ค่าค่ะ นอกจากนี้ยังรวมถึงคุณมีปัญหาด้านกระเพาะอาหารด้วยค่ะ กระเพาะอาหารอาจจะแปรปรวนได้ง่ายค่ะ ถ้าหากจักระนี้ทำงานมากเกินไป คุณจะกลายเป็นคนที่ workaholic คุณติดการทำงานเสพติดการทำงาน เพราะว่าไฟตรงนี้เชื้อเพลิงตรงนี้มันมีเยอะมากจนผลักดันให้คุณเนี่ยต้องลงมือทำอะไรบางอย่างเยอะเกินไปค่ะ จนลืม balance ชีวิตประจำวันไป นอกจากนี้เวลาที่คุณรู้สึกถึง power รู้สึกถึงอำนาจเนี่ย คุณก็จะกลายเป็นคนที่ชอบควบคุมคนอื่นค่ะ รู้สึกห่วงอำนาจนั้น รวมถึงคุณรู้สึกมีความหยิ่งยโสทะนงในตัวเอง ไม่ถ่อมตัว มีอารมณ์ก้าวร้าว ชอบการแข่งขัน นอกจากนี้ยังรวมถึงคุณชอบความสมบูรณ์แบบมากเกินไปด้วยค่ะ วิธีการที่จะ balance จักระนี้นะคะ เราจะเริ่มด้วยการนั่งสมาธิแล้วก็จินตนาการค่ะ จินตนาการว่ามีแสงสีเหลืองไหลเข้ามาจากบริเวณส่วนหัวของเรานะคะ แล้วก็ไหลลงมา ค่อยๆไหลลงมาจนถึงบริเวณส่วนท้อง แสงสีเหลืองนั้นเนี่ยก็จะสว่างขึ้น ค่อยๆสว่างเป็นจังหวะค่ะ ตามลมหายใจของเราเนาะ นอกจากนี้นะคะ กินอาหารที่มีสีเหลือง กล้วย สับปะรด เลมอน ข้าวโพด ทุกอย่างที่เป็นสีเหลืองค่ะ ผักผลไม้ แล้วก็แน่นอนค่ะ การเล่นโยคะ ซึ่งท่าโยคะที่สอดคล้องกับ Solar Plexus Chakra ได้แก่ Warrior Pose Bow Pose Plank Pose รวมถึง Boat Pose ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังทำได้โดยการฝึกเคลมอำนาจกลับมาอยู่ที่ตัวเราเนาะ เป็นการตั้งเป้าหมายเล็กๆในชีวิตประจำวันค่ะ เป็นการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆ แล้วเรารู้สึกว่าเราทำสิ่งนี้แล้วมันประสบความสำเร็จเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะยังทำได้โดยการฝึกพูด affirmation กับตัวเองเนาะว่าเรามีพลังอำนาจนะ เรามีความมั่นใจในตัวเอง และที่สำคัญคือฉันเคารพตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเคารพตัวเองเราก็จะรู้สึกฉันมีอำนาจในการควบคุมชีวิตของฉันนะ ฉันมีพลังอำนาจในการรับผิดชอบชีวิตของตัวเองนะ ก็ลองไปทำดูนะคะ แล้วเดี๋ยวไปต่อที่จักระต่อไปค่ะ นั่นก็คือ Heart Chakra